Oh, we wildin', we drinking cherry wine and we dancing on an island. We going but the fun.
สวัสดีค่ะ SOMCHANG นะคะ อายุ 24 ปีค่ะ สัดส่วน 34 24 33 ค่ะ สูง 170 ค่ะ ก็เป็นคนร่าเริงนะคะ friendly ค่ะ แล้วก็เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ค่ะ เล่นเกมค่ะ ทุกวันก็คือเล่นเกมตลอดเลย ชอบเล่นเกมมาก ROV ค่ะ
เลยเหรอ
ใช
เล่นเกมชายแท้เลย
่
ไม่ชอบแบบว่าไปเที่ยว
ถ้าวันปกติเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบคนชอบอยู่บ้าน แต่ถ้ากลางคืนออกบ้างกับเพื่อนเป็นแบบบางวันบางเวลาไม่ได้ออกบ่อยขนาดนั้น
เป็นสาวปาร์ตี้
ใช่ ใช่นิดนึง ก็เป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะ แล้วก็ตามใจอย่างแรกเลยคือแบบว่าเขาห้ามสิ่งที่เราชอบคือแบบการออกไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่งตัว ใช่เพราะเราเป็นคนแซ่บการถ่ายเซ็กซี่ของหนูก็คือแบบเซ็กซี่แบบ feeling อะไรอย่างเงี้ยเป็นศิลปะคือแบบอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบเรามี moment การถ่ายเซ็กซี่ที่แบบ feeling แบบยั่วๆแต่ว่าไม่ได้แบบออกไปทางสื่อลามกขนาดนั้นของหนูเราก็จะเป็นหน้าอก
เพราะว่า
ไม่ดีกว่าเราเป็นคนเอวคอดเป็นช่วงเอว เอวสะโพก หน้าอกแบบเป็นสัดส่วนชาย
MMA
LS ฝากเนื้อฝากตัวกับครั้งแรกของส้มด้วยนะคะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ อยากให้พี่ๆติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ